เอ๊ะมันเสียตรงไหนเนี่ยนมหนูตันนะเปล่า เออเป็นไงบ้างช่างเสียตรงไหนบ้างอะฮะ ไม่มีอะไรเสียนะโถ่เอ้ยไม่มีอะไรกินเลย อ้าวเฮ้ย
だからね好きになればなれば戻れないならばならば戻らない回り離れ回りたがれ夢を描いてくるりんくるりんくるりんぱくるりんくるりんくるりんぱどうもよさによこいせよみんな。
เหนือฟ้ายังมีฟ้าเหนือกระดาษยังมีซาลาเปาเหนือเรายังมีลูกบอลใจต้องนิ่งห้ามวิ่งห้ามอเลิดวันนี้เปิดมาแต่เช้าหรือว่าเรายังไม่สั่งนี่กูตื่นมาทำงานกูมาเจอกับจอมยุทธเฮ้ยอย่าเรียกพี่ว่าจอมยุทธกรุณาเรียกชุดผู้เชี่ยวชาญด้านต้านทานแรงโน้มถ่วง ในวันที่บรรยากาศดีๆมันก็จะมีการวาดภาพทัศนียภาพกันอย่างสวยงามและดูดดื่ม แต่พวกมึงเห็นหมีกันไหมมันก็จะมีอยู่คนนึงอะนะ นี่มันคืออะไรนะฮะสรพงษ์ อธิบายกับครูมาตามตรงเดี๋ยวนี้เลยนะไอ้สมศักดิ์มันแดกยางลบผมครับจาน ผมก็เลยจัดการแดกสมุดมันโอ้โหมันแดกเป็นขนมปังที่หลังก็จะไปแอบแดกยางลบมันนะสมศักดิ์เข้าใจไหมมันแดกซะเหี้ยนเลย วาลาอือว่า baby take me higher เนี่ย เอ้าเทียนตกใจอะไรวะพนักงานแม่งไม่บริการเลย ไอ้ควบหมาควบหมาขับรถแรงๆอย่างนี้ใช่แล้วอะพี่ควบหมาควบหมา ควบมาควบบอล้อมึงจะไปอยู่กับเง็กเซียนฮ่องเต้แล้ว เมื่อเธอบอกว่าให้ถ่ายรูปออกมาให้ขายาวและดูสูงอืมแบบเนี้ย สูงพอไหม นี่มึงใกล้เคียงกับคำว่าเปรตมากที่สุดแล้วนะสูงกว่านี้หัวมึงก็จะชนดวงจันทร์แล้วล่ะ กูถ่ายประจานมึงเลยแม่ไม่ตรงปกไปจ้างเด็กเอ็นมาฮะมันบอกทำได้ทุกอย่างแต่ชวนไปปล้นธนาคารแม่ไม่ไปมันก็ไม่ใช่ทุกอย่างแบบ
เหมือนในหนังแฮร์รี่พอตเตอร์เลยที่เคยดูมา บันไดนะมันชอบเปลี่ยนแปลงนี่ เดินมาสามชั่วโมงแล้วไม่ถึงสักทีทั้งที่พื้นก็เห็นอยู่ข้างหน้าแต่ว่าไปไม่ถึง เหนื่อยแล้ว แล้วก็ท้อด้วยนะเนี่ย
อ่าไว้สมบัติร่วงเออเออมันก็ควรจะต้องเก็บขึ้นมาก่อนนะเนอะเดี๋ยวจอมยุทธท่านอื่นมาเห็นจะกลายเป็นว่าเราติดสกาวเตอร์ไม่อยากเจอชาวไซย่าตอนนี้เอาล่ะทีนี้ชีสเอามันอะไรนะ จับไว้นะนะเซียวเหริน ขอรับท่านแม่ทัพเราจะต้องรีบตีฝ่าวงล้อมเพื่อไปช่วยเมืองซุยเข้าใจไหมเซียวเถาเซียวเซียวเหรินครับท่านเซียวเหรินเราจะต้องแวะเมืองโพชิกิข้างหน้าเพื่อเติมเสบียงไปเก็บ airdrop แล้วเอา scope คูณแปดไหมเฮ้ย ตรงนั้นหมาตัวนั้นก็หมาแล้วกูต้องทำความสะอาดอยากทราบว่าไอ้นั่นมันหมากี่โมง โทษนะครับ รถใหญ่กรุณารับบัตรด้วยครับอ้าวเฮ้ยมีด่านลอยเคลื่อนที่แบบนี้พอโดนจับได้มันก็หนีสบายเลยสิวะ เอานะ มา เริ่มได้ นี่คือวิธีขั้นสูงในการเปิดฝาขวดจงดูและจำและนำไปใช้กันซะอ้าวเปิดล่างบนแหกหน้าแตกเลยกู ขอโทษนะครับพอดีมาหาหมอนะห้องตรวจสองอยู่ไหนอ่ะไปลานจอดรถก่อนไหมลุง รีวิวการนั่งรถไฟ โอ้ยมึงดู เบาะมันหดมันทรยศกูมึงพับอยู่ก็ไม่บอกอยากจะร้องไห้เป็นภาษาอังกฤษ อ้าวรับส่งด่วนจีแบบไปรษณีย์ไทยเอาไป เก๋าเอ้ยมาได้แล้วลูก ขนาดนี้มึงไม่มากูว่าปลามันสูญพันธุ์แล้วล่ะ ได้แน่นอน วันนี้นะเป็นวันที่ดีก็เชื่อละแหมยังไม่ทันขาดคำ อย่างน้อยมันก็เหลือกลวยไว้ให้กูได้แดกแล้ววะ นี่แหละที่เขาเรียกว่าการประสานงานกันอย่างลงตัว เฮ้ยหัวรถกูฝ่าไฟแดงมึงแซงไปก่อนเลยกูทำลายหลักฐานก่อนนี่ เมื่อไปร้านตัดผมแล้วช่างจัดทรงให้ตามที่เราต้องการอารมณ์มันก็จะประมาณนี้แหละ
เดี๋ยวเดี๋ยวพี่เอาออกสั้นๆนะคะ เอาเอาเอาตรงที่มันเสียออกค่ะ
โอเคได้
เริ่มได้เลยค่ะ
โอเคเสร็จแล้วค่ะ
อุ๊ย
อุ้ยสิ้นหวังมากเลย ฮะฮะเอาไม่แม่ขับเราปั่นไฟเหมือนกำลังใช้โครงการคนละครึ่งซึ่งไม่ได้มาจากรัฐบาลแต่มาจากความว่างมันเหงาตีนอยากจะถีบอะไรสักอย่าง เวลาที่คุณไปซื้อปลาเผาแล้วเคยเจอแบบนี้มั้งเปล่า โอ้โห แม่
เอ้ยเดี๋ยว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 
เออนี่ปลาเผาหรือปลาหมกเกลือมันจะเหลือเนื้อให้กูไหมเนี่ย
เบิ้งเบิ้ง
เออ เฮ้ยมันคือโปรโมชั่นพิเศษของทางร้านเราวันนี้ซื้อเกลือแถมปลาอ๋อ อย่างน้อยก็ยังมีปลาคิดว่าจะมีแต่เกลือเอ้ยเหลือจะเชื่อเลยกู โอ้ยกว่าจะได้พักงานออกมารัดผมเสียทรงหมดเลยกูอ่ะดูสุดเลยเอ้ยเสียทรงแล้วกูยังเสียศูนย์อีกมึง มึงดูลูกค้าให้มารับออเดอร์เจอระบบว่าเป็นหลอดหลอดบ้านบิดามารดามึงอันขนาดนี้นี่ถ้ามึงหั่นครึ่งให้กูกูยังโกรธอ่ะเดี๋ยวเจอหน้าแล้วขอกระโดดไรเดอร์คลิกสักทีนะของแท้แหมถึงลือจะบนแต่ก็ยังไปส่งให้เขานะนั่นอะไรของมันวะ ผมขอถามหน่อยว่ารถขยะแถวบ้านคุณเป็นแบบนี้ไหม
ขยะมาแล้วเด้อ
อ๋อ
มาเป็นรถไถกับเขา
เออ
กับเขามาแล้วกับเขา
เออจ้า
กับเขามาแล้ว
อ๋อไม่ใช่รถขายกับข้าวนะ
บันไดเป็นรถเก็บขยะขยะครับขยะขยะมาแล้วเด้อ
จ้า โอ้
ขยะแซ่บแซ่บมาแล้วเด้อแหม
เยอะ
อันบอกเรื่องจริงอ้าวรถขยะมาแล้วเด้อ
ครับ
ขยะครับขยะรถเก็บขยะอบตศิลามาแล้ว
มาเป็นรถโฆษณาเชียว
ทิ้งเศษขยะที่ไม่ใช้ประโยชน์ขนออกมาทิ้งอันไหนพอเก็บไว้ใช้ได้ก็คัดแยกไว้นะครับขยะพวกไหนที่
สุดยอด รถขยะบ้านกู อดไม่ได้จุจุแหมท่าสวยนี่หยอดถั่วหนึ่งกองพร้อมกับน้ำหนึ่งจูดสุดยอด ได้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 เดี๋ยวยามสายเราไปขโมยมะยมกันทำธุรกิจสีเทาเว้ยอ้าวเอ๊ะเดี๋ยวอะไรวะ ไว้เฮ้ยเดี๋ยวแป๊บนึงนะมึงเออทำไมกูถึงเรียราดได้ขนาดนี้เฮ้ยนี่จริงดิโอ้โหทำไมกูไม่รู้ตัวเลยวะ บ้านะปะเจอปะเจอมีใครเห็นไหมวะเนี่ย เดี๋ยวทำลายหลักฐานก่อนกูต้องไปล้างตูดหรือเปล่าเดี๋ยวนี้กูจัดเง่าถึงขั้นซึมผ่านกางเกงเลยเหรอวะไอ้บ้าเอ้ย ผมรู้ว่าใครหลายๆคนก็สั่งเครื่องดื่มแถวบ้านด้วยวิธีนี้แหละใช่ปะ ฮะ สั่งแล้วเหรอ เออ ฟังให้ดีนะพ่อหนุ่มนี่คือทหารตัวจริงกระทิงแดงร้อนแรงดับเปลวเพลิงจงเดินหน้าไปต่อสู้กับอำนาจมืดและเคลือบคานไปฟาร์มซะเดี๋ยวที่เหลือนะจ่าจัดการเองนักเลงพอ เอา carry รออะไรมันเข้าสิวะการต่อสู้ระดับช้า อยากจะบอกว่าหิมะไม่ได้พิสูจน์ว่าที่นี่หนาวแต่อีลุงที่เอากองไฟมาก่อตรงนั้นต่างหากเลย ข้างหลังกู ambulance ข้างๆกูถ่ายคลิปเดี๋ยวรอแป๊บไอทิศเดี๋ยวกูจัดให้อืมไป ไม่ขัดขวางการทำงานของเจ้าหน้าที่ครับขอบคุณมากครับอ้าวจอดอ้าวแล้วเสือกจอดตรงนี้แล้วแล้วที่กูพลิกไปล่ะกูทำไปเพื่อ โอ้ย มึงก็ยกกันดีๆได้ไหมไม่ต้องมีซาวประกอบ บอกใครเขาจะเชื่อว่าพวกมึงยกน้ำหนักถ้าเกิดว่าคลิปกูมีแต่เสียงเนี่ย อ้าวสุขสันต์วันเกิดนะเดี๋ยวแกริบบิ้นตรงนี้แล้วก็จะมีของขวัญครบรอบวันใกล้ตายออกมานะเนี่ยอ้าวนั่นปากหรือร่องดากมาเพื่อนนะดึงปืดให้มันจบๆไปอ่ะไหนดึงแล้วจะมีของขวัญนะอ้าว
เออน่ะ
ยังไงกันนะ
ลองดูดิ
ว้า
อ้าว
วสวยๆ
เอาคว้าไว้ด้วยดิเฮ้ย
เกือบ ถ้าเกิดว่าใครที่ชอบคลิปฮาๆอย่างนี้นะก็อย่าลืมกดไลค์คือกดแชร์กด subscribe แล้วกดกระดิ่งเพื่อเป็นกำลังใจให้เราทำคลิปต่อไปด้วยนะและถ้าเกิดว่าเวลาของทุกคนยังเหลือเนี่ยก็สามารถไปรับชมคลิปอื่นๆของป้าได้สำหรับวันนี้ขอแกะของขวัญต่อก่อนโอ้มันสวยจริงๆเลยเนอะ